มากถึง 12.4% นี่คือการปรับลดลงหนักสุดของตลาดหุ้นญี่ปุ่นในรอบ 37 ปี อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นจุดนะครับ นิเคอิของญี่ปุ่นปรับร่วงลงมามากถึง 4,400 จุดในวันเดียว มากสุดเป็นประวัติการณ์ของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเลยครับ แล้วปิดตลาดไปเนี่ยอยู่ที่ 31,458 จุดนะครับ แล้วนอกจากนิเคอิแล้ว ตลาดหุ้นของเกาหลีใต้ก็ร่วงหนักเช่นเดียวกัน จนทำให้ทั้งสองตลาดนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ต้องมีการใช้ circuit breaker ครับ เราไม่ได้เห็น circuit breaker พักการซื้อขายชั่วคราวเนี่ยมันนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคโควิด -19 คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าวันนี้ตลาดหุ้นยักษ์ใหญ่ของภูมิภาคเอเชีย 2 ตลาด ทั้งที่เกาหลีใต้ทั้งที่ญี่ปุ่น เจอมหกรรม circuit breaker เข้าไปครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้าง เพิ่งปิดตลาดไปหมาดๆไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ ตลาดหุ้นไทยก็มีการปรับตัวลดลง 38 จุดเฉียดเฉียด 40 จุดครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือร่วงลงมา 2.9% เกือบ 3% ถ้วนครับ ดัชนีปิดไปต่ำสุดในรอบ 4 ปี อยู่ที่ 1,274 จุดครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นของเอเชียในวันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากสัปดาห์ที่แล้วครับ ความจริงตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยร่วงนำมาก่อนแล้ว เจอกับ Black Friday ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ เพราะสหรัฐอเมริกาเขามีการประกาศตัวเลขสำคัญ เริ่มต้นจากตัวเลขอัตราการว่างงานก่อน ปรากฏว่ามากกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ โดยอยู่ที่ 4.3% แล้วถ้าไปพลิกดูตัวเลขเศรษฐกิจที่สหรัฐเขามีการประกาศในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สอดคล้องกันเลยครับ กับอัตราการว่างงานที่พุ่งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานที่ลดลง ไม่ว่าจะเป็นการขอสวัสดิการกรณีว่างงานที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดัชนีภาคการผลิตที่มีการปรับตัวลดลงทั้งที่ตลาดคิดว่าน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันกำลังบ่งบอกอะไรกับเรา ตลาดกำลังคาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นสุ่มเสี่ยงเหลือเกินครับ ที่กำลังจะเผชิญกับสิ่งที่นัก